คุณปอเรารู้สึกไงบ้างครับลูก
ก็ รู้สึก เสียใจแล้วก็จุกพอสมควรค่ะใช่แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะ พูดอะไรแล้วเพราะว่ามันก็ ความรู้สึกทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างเราใช่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยใช่ก็เลยคิดว่าแบบไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วแล้วก็ เออ ค่ะ
อืม
วันนี้เขาจะมาให้กำลังใจไหมเอ่ยเพื่อนๆมาให้กำลังใจเยอะไหมคะ
เพื่อนๆมีมาให้กำลังใจค่ะ
อืมอืม
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า
ใช่ ไม่แน่
อืม
ใจว่าเขาจะมาไหม
แจ็คกี้ว่ามันเป็นการสื่อสารที่
ใช่
ผิดพลาดหรือเปล่าหรือเป็นการสื่อสารที่ไม่ครบถ้วนหรือเปล่าเขาเลย พูดออกมาอย่างนั้น
อันเนี้ยกี้ไม่รู้ inner เขาเลยแต่ว่า คือกี้ไม่ได้เป็นคน เริ่มพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่ากี้รู้สึกว่าเรารักกันมากพอที่จะเคลียร์กันหลังบ้านได้แล้วมันเป็นเรื่องที่เล็กมากๆกี้แค่รู้สึกว่าบางทีอ่ะเรามาพูดกันอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่า inner อีกฝ่ายนึงเป็นยังไงคุยกันผ่านสื่อมันมีคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของจิตใจเรารู้สึกว่าอุ้ยเรื่องเรามันไม่ได้แบบใหญ่มากถึงขั้นที่จะต้องมาแบบ คุยกันผ่านเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องรายละเอียดแบบที่มันละเอียดอ่อนมากๆที่กี้รู้สึกว่า เราคุยกันเองได้
อืมอืม
ใช่เพราะว่าเรื่องใหญ่กว่านี้เราก็เคยทะเลาะกันมาแล้ว
เออ
คือเราคุยกันเองได้อะไรเงี้ย
อืม ได้มีโอกาสได้คุย
ก็เลยไม่เคยคิดที่จะพูดเรื่องนี้
หลังจากวัน นั้นที่เขาสัมภาษณ์เราได้ ยกหูไปเคลียร์ไหมหรือว่ายังไง
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่อยากจะพูดอะไรเนาะ
แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้เคลียร์กันใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า
จริงๆวันนี้ก็เกรงใจหนังเขาใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าวันนี้ มันเป็นวันที่แบบ หนูควรจะต้องดีใจมากๆกับความกับอีกหนึ่งขั้นบันไดที่หนูได้ปีนขึ้นไปอะไรเงี้ยหนูทำงานมาตั้งแต่ต้นปีวันนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนควรจะต้องมายินดีกับหนังเรื่องใหม่ของหนูหนูไม่ได้หนูก็รู้สึกเกรงใจทาง GDH เหมือนกันที่ทุกคนควรจะต้องโฟกัสในเรื่องของหนังแต่กลายเป็นว่าคนดันมาโฟกัสในเรื่องที่กี้ไม่ได้อยากจะพูดแบบหมายถึงว่าตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนแบบติดตามเรื่องนี้มาจะรู้ว่ากี้ไม่ใช่คนแรกที่พูดเรื่องนี้
เดี๋ยวเชียร์หนังเชียร์หนังค่ะมากันเล่นเฮงปังๆค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับดีว่าราวี 10 ธันวาคมนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้แหละนะคะก็สามารถดูกันได้เลยในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ